เธอตั้งแต่เช้าฉันเพิ่งได้กิน ทุกอย่างเลย <laughs> ทำไมวันนี้ฉันยุ่งทำไมวันนี้ฉันยุ่งกว่าวันจันทร์อังคารอีกลูกค้าเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้เด็กระบบมันจะปิดอะ เด็กมันก็จะฉันจะต้องหาที่เรียนแล้วไม่ไหวละอะไรเงี้ย อ่ะเห็นไหมชะล่าใจ ฉันหิวจนสั่นเลยค่ะ เที่ยงครึ่งกว่าแล้วจะบ่ายอ่ะ ฝนจะตกอีกแล้ว ให้มันตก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  ฉันขอให้ตก เพราะว่าต้นไม้ฉันจะได้สดชื่น ไม่ได้ไปหามา2 วันแล้วนะ เมื่อวานนี้ไม่มีเวลาจับกล้องขึ้นมา แต่วันนี้ได้โพสต์ตารางแล้ว วันนี้จับกล้องหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปเลยทั้งวันไม่ทำไม่ได้ถ่าย ตอนแขกมาเยอะก็ไม่ได้ถ่าย ยุ่งปวดหัวเลยอะ เด็กมันไม่สบายอะแล้วมันเข้ามามันเอาเชื้อมาเชื้อโรคมาให้แบบว่าปวดหัว กลัวป่วยมาก กินก่อน เผื่อจะดี
ทั่วประเทศไง กับมหาลัยในเครือมหาลัยเดียวกันน่ะ ว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ แต่ของเราไม่น่าจะเป็นอันนั้นถูกไหม
ลลี่ <laughs> ด้วยมือ วันนี้เป็นวันที่กินเลี้ยงแบบไวมาก แล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะ ไม่กินอะไรสักอย่างในงานเลย ไม่รู้สึกอยากกินเหนื่อย ไม่มีพลัง เล็กเป็นคนที่ เจ็บกับคนที่เรารู้สึกรัก รู้สึกดี รู้สึกแคร์ด้วยเสมอเลยนะ แต่มันก็ไม่แปลกนะ ทุกคนคงเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรด้วย เขาทำอะไรมา เราจะไปเจ็บไปปวดได้ยังไงเนาะ ไม่แปลกหรอก แล้วเพราะอย่างนั้นแหละ คนที่รักมันเลยกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักกันไป ก็เป็นเรื่องปกติ ก็บอกแล้วว่าส่วนใหญ่ศัตรูที่หักหลัง มักจะมาในคราบที่เป็นมิตรเสมอ ทำไมวันนี้ถ่ายแบบวิดีโอแล้วมีแต่ คุยอะไรกันไม่รู้ ไม่ใช่เล็กสอยไม่ใช่ travel ไม่ใช่ emo ไม่ใช่ transition ไม่ใช่ relationship เป็นการถ่ายประจำชีวิตประจำวันที่บ่นไปเรื่อย เวลาเหนื่อยๆอ่ะ พี่เกียจเก็บกระเป๋าจังเลย ต้องเดินทางอีกแล้ว เป็นสิวว่าเธอดูสิวฉันเนี่ย เฮ้ยสิวขึ้น เมนหมดแล้วสิวขึ้น กลับบ้านเราดีกว่า เอ้าว่าจะซื้อสเต็กเลยสเต็กเลย